วันนี้เรามาเติม game pass กันหน่อยดีกว่า game pass หาผลเลยละกัน เอ้า โอ้ Robux ไม่พอทำไงดีล่ะ
Robux ไม่พองั้นเหรอ นี่เลย XDshop ร้านบริการเติม Robux rate 6-8 เพียงแค่สมัครเข้าสู่ระบบก็ทำการเติมได้เลย ส่วนลิงก์เว็บไซต์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยบอกเลยว่า rate นี้โคตรคุ้ม
โอเคนะครับผมทุกคนนะครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้นะก็จะมาทำผู้ชมมาทำอีเวนต์นี้เลยครับผม Build It Play It นั่นเองครับผมคือมาทำการรับ อะไรนะของแต่งอวตารสุดพิเศษนั่นเองครับผมบอกเลยว่ามีเยอะมากนะครับผมไม่เยอะเท่าไหร่หรอกก็แต่ถือว่าเยอะอยู่นิด ลิ้นพันเยอะนั่นแหละก็นี่นะครับผมมีอยู่4อย่างหนึ่งเลยคือแว่นตาครับผม แว่นตาเลยนะครับผมต่อไปเลยคือกระเป๋า Build It Play It นั่นเองครับผมต่อมาก็คือหมวก Build It Play It แล้วก็อันนี้เลยครับผมเป็นหูฟังรูปใบไม้สีม่วงสุดเท่เลยนั่นเองนะครับผม ส่วนวิธีการรับนะครับผมคนดูให้เราทำการเข้ามาในตัวเกมของไอ้นี่เลยครับผม Island Move นั่นเองครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับผม ก็เราเมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับผมคนดู ตัดมาเลยเมื่อเราเข้าไปนะครับผมให้เราเข้ามาที่นี้เลยนะครับผม Play It นั่นเองโอ้โหเป็นเกมเหมือนเปิดใหม่เลยนะครับผมคนดูให้เรามานี่เลยจงเต้าเอ็นเอ้ยเต้าเลยว่าเจ้า NPC ตัวนี้นะครับผมกด E มาแล้วเรากด redeem code นั่นเองครับผมคนดู ก็เรามาดูที่โค้ดแรกกันดีกว่านะครับผมโค้ดแรกคือ SettingTheStage นั่นเองนะครับผมมาโค้ดนี้เลย เราจะมีทั้งหมดอยู่4โค้ดนั่นเองครับผมนี่คือโค้ดแรกนะครับผมโค้ดต่อมานะครับผมโค้ดที่2นะครับผมคือโค้ด StrikeAPose นะครับผมท่านที่ต้องขอไปนะครับผมคนดู โค้ดนี้เป็นโค้ดที่2จัดไป ก็โค้ดต่อมาเลยนะครับผมคนดูก็คือโค้ดที่3นั่นเองครับผมถ้าเกิดได้เราจะขึ้นอย่างนี้นะครับผมโค้ดที่3นะครับผมคือ VictoryLap นั่นเองครับผม แล้วโค้ดต่อมาเลยนะผมก็คือโค้ดที่4โค้ดสุดท้ายคือ GetMoving นั่นเองครับผมโค้ดนี้จะได้แว่นตานั่นเองครับผมไปแล้วก็คลิปนี้เพียงเท่านี้ยาวๆเอ้ยไม่ยาวสั้นๆเลยก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับผมคนดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยก็เดี๋ยวไปชมภาพกันเลยดีกว่าไป